สองสามวันก่อนครับ ก็เพิ่งจะนั่งรถไฟไปกับลุงอุ้ยครับสองคน เพื่อไปอนุโมทนาบุญ ไปแสดงความยินดีกับน้องเจษครับ ที่จบการฝึกอบรมวิปัสสนากรรมฐานในหลักสูตรสิบวัน เป็นครั้งที่สองครับ พอไปถึงเนี่ยน้องเจษบอกว่ามาทำไมเนี่ยผมบอกแล้วว่าไม่ต้องมา ผมสามารถอยู่ครบสิบวันได้อย่างแน่นอน พี่ไม่ต้องเป็นห่วง แหลงใต้ใส่เลยครับผม <laughs> ลืมไปว่าผมเป็นคนภาคกลาง คือ น้ำเสียง กริยาท่าทาง ใบหน้า ความยิ้มแย้มแจ่มใส ความคิดความอ่านของน้องเจษเนี่ย เรียกได้ว่าเปลี่ยนไปเป็นคนละคนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ หลังจากที่ผมเนี่ยได้มีโอกาสเจอแล้วก็พูดคุย เรียกเจอผมไปลงที่สถานีรถไฟคลองจันดี น้องเจษออกจากคอร์สเปิดโทรศัพท์เห็นก็โทรมา มารับผมที่สถานีรถไฟคลองจันดี อย่างนี้แกมาไม่ถูกแกก็ชวน ผู้ปฏิบัติท่านหนึ่งครับ แต่ว่าตอนตอนนั้นตอนเนี้ยเคยคอร์สเนี้ย พี่แกพี่อิ่วนะครับ แกก็มาเป็น เป็นธรรมบริกรครับ คนคนเดียวครับ ดูแลหลักสูตรนี้ แกก็อุตส่าห์ขับรถมาพาน้องเจษมาที่สถานีคลองจันดี พอเจอกันเนี่ยเรียกว่า <laughs> วิ่ง เข้าไปกอดกันเลยครับ ทั้งสองคนแสดงความยินดี โอ้โห เป็นอะไรที่มีความสุขมากเลยครับ เรานั่งรถมารถไฟมาเนี่ย มันก็ไกลมากครับ สิบสี่ กว่าชั่วโมง แล้วเหนื่อยไม่เหนื่อยครับ เพราะว่ามันนอนไม่ค่อยหลับแล้วก็โคลงเคง แต่มันมีความสุขมากเลยครับ ถ้าเราเห็นใครสักคนหนึ่งที่เคยอยู่ในห้วงของความทุกข์ความไม่สบายใจ หรือเรียกได้ว่าไม่รู้จะไปทางไหนเคว้งคว้าง แล้วเราเนี่ยสามารถ พาให้เขาได้ไปเจอวิธีการฝึกการอบรมวิปัสสนาที่มันแสนมหัศจรรย์มากเลย แล้วเขาก็มีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็มีความพยายามด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวเองไปในทางที่ดี ซึ่งในครั้งที่สองเนี่ยน้องเจษเปลี่ยนไปเป็นคนละคนแบบหน้ามือไปหลังมือเลยครับ คราวนี้เนี่ยตอนที่เรานั่งรถกระบะนะครับผมเป็นแคปเนี่ยจากสถานีรถไฟคลองจันดีเนี่ยเพื่อจะไปขับไปส่งผมที่สถาชุมทางหาดใหญ่ครับ เพื่อที่จะขึ้นรถไฟกลับนะวันนั้นเลยเนี่ย แกเจก็ยังบ่นอยู่เลยว่าผมมาทำไมมันลำบากมันเหนื่อย ผมบอกพี่แล้วว่าผมอะอยู่ครบแน่นอนเลย คุยกันไปครับผมกลายเป็นว่าในช่วงเวลาสั้นๆแค่นั้นนะครับ มันทำให้เราเหมือนรู้จักกันมาก่อน สนิทสนม เหมือนเคย เคย เคยใช้ชีวิตแบบนี้กันมา อย่างที่อาจารย์โกเอ็นก้ากล่าวเลยครับว่าเคยพูดไว้ว่า บางครั้งเรามีความรู้สึกว่าเราคุ้นเคย รู้จักคนคนนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าในอดีตชาติเนี่ยเราเคยทำงานช่วยเหลือธรรมะอยู่ในบรรยากาศของธรรมะ หรือเคยนั่งวิปัสสนาร่วมกันมาก่อน แล้ววันนี้ชาตินี้เนี่ย มันก็ออกผลมันก็ให้ผล มันก็ถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องมารับเมล็ดพันธุ์มาพัฒนาธรรมะให้มันเจริญงอกงามมาช่วยเหลือธรรมะตอบแทนคืนนั่นแหละครับมัน มันเป็นอะไรที่ผมประทับใจมากเลยโอ้โหน้องเจดแกเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย น้องเจดแกเนี่ยเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากเลยนะครับผมเพราะว่า หลังจากคอร์สแรกไปแล้วเนี่ยเรียกได้ว่ากว่าจะจบเนี่ยทุลักทุเลเลยครับ แทบจะเรียกว่าน้องเจดเดินมาขอบอกกับผมว่าอยากจะออกอยากจะออกเกือบทุกวันแล้วผมก็พาไปพบอาจารย์อาจารย์นี่หลังกินข้าวก็ต้องเรียกพบคุย จนอาจารย์บอกเลยครับว่า คุณเจตเนี่ยคือคนแรกที่อาจารย์คิดว่าน่าจะออกแต่สุดท้ายก็ยังไม่ออกนะครับผมจนอยู่จนครบแล้วครั้งที่สองนี่เปลี่ยนเป็นหน้ามือกับหลังมือเลยโอ้โหไม่ว่าจะเป็นกิริยาท่าทางคำพูดความยิ้มแย้มสายตาที่มองเราเวลาพูดความคิดความอ่านเปลี่ยนไปคนละคนเลยน้องเจตแกกลับไปนะครับคอร์สที่แล้วเนี่ยครั้งแรกแกก็ฝึกอยู่ที่บ้านประจำนะครับ เรียกได้ว่าฝึกอย่างต่อเนื่องเลยนั่นแหละครับผมจึงพยายามบอกเพื่อนๆเลยครับว่า หลังจากกลับไปแล้วเนี่ยการปฏิบัติเช้าเย็นเนี่ยนะครับสม่ำเสมอและต่อเนื่องเนี่ยมันก็คือหัวใจสำคัญเลยครับที่ทำให้เราเวลามาเข้าในครั้งที่สองครั้งอื่นๆเนี่ยครั้งไหนๆก็แล้วแต่ มันจะมีความที่ เจริญก้าวหน้าแล้วก็ไปได้อย่างรวดเร็วเลยครับผมก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับน้องเจดบอกว่าเขาจะไม่หยุดแค่นี้เขาจะไปต่อในหลักสูตร สติปัฏฐานสิบวันพิเศษแล้วก็หลักสูตรระยะยาวผมก็บอกว่าดีแล้วดีแล้วสาธุเราตั้งเป้าหมายได้แต่เราอย่าไปคาดหวังมันมากนะ ถ้ามันได้มันพร้อมมันก็ถึงเวลาของมันเองไม่งั้นเดี๋ยวจิตใจเราจะเสียสมดุล แล้วก็ผมก็บอกน้องเจครับว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือว่า เราต้องมีสติอยู่ทุกขณะแล้วก็พยายามฝึกวิปัสสนาแล้วก็ฝึกอานาเนี่ยในขณะที่เราลืมตาด้วยนะครับเพราะว่าในชีวิตจริงของเราเนี่ยเราต้องอยู่กับตรงนั้นมากที่สุด แล้วก็พยายามสิ่งสำคัญเลยนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยให้แบบเรียกได้ว่า มีประสิทธิภาพแล้วก็มีประสิทธิผล ก็อยากจะฝากบอกเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับว่า ถ้ามีโอกาสนะครับเราก็ควรที่จะชักชวนให้บุคคลที่เรารักหรือใครก็ได้ที่เขา อาจจะตกอยู่ในห้วงของความทุกข์ ความ เคว้งคว้างไม่รู้จะไปทางไหนหมดอะไรตายอยากแล้วเนี่ยพยายามที่จะ ชักชวนเขาครับผมแนะนำเขาให้เขามารู้จักกับวิธีการปฏิบัติ วิปัสสนาที่อันแสนมหัศจรรย์ที่สอนในท่านอาจารย์โกเอ็นก้าครับ แล้วก็ เราก็จะพยายามเข้าอย่างสม่ำเสมอแล้วก็หาโอกาสมารับใช้ธรรมะด้วยครับน้องเจบอกว่าเดี๋ยวคราวหน้าแกจะเป็นธรรมะบริกรแล้วครับผม คราวนี้เนี่ย การใช้ชีวิตที่เป็นแบบอย่างของเรา ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำการประกอบอาชีพความคิดความอ่านของเราเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนที่ได้มารู้จักเราได้สัมผัสเราได้อยู่ใกล้เราเนี่ย ทำให้เขาเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีได้ครับ ขอฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยครับผมขอให้ทุกคนจง ปฏิบัติวิปัสสนาอย่างต่อเนื่องและก็สม่ำเสมอ มีความเจริญก้าวหน้าในหนทางของการวิปัสสนา เป็นเจ้านายจิตใจของตัวเอง ควบคุมจิตใจของตัวเองชำระจิตใจของตัวเองให้บริสุทธิ์ และที่สำคัญเลยก็คือว่า พยายาม แนะนำหรือชักชวนผู้คนให้มาเข้าฝึกอบรมวิปัสสนา ให้มารู้จักกับวิธีการปฏิบัติอันแสนมหัศจรรย์นี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับผม